สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับเพื่อนๆครับเจอกันเวลาช่วงเวลา สี่ห้าโมงเย็นครับวันนี้มาอัปเดตกันนิดนึงครับมีรถใหม่เข้ามาที่เพื่อนหลายคนนะถามมาว่ามีเจ้าตัวเตี้ยนะครับสี่ประตูบ้างไหมก็เข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆครับก็คือเป็นหน่วยงานของธกสเนาะที่ หมด วาระการเช่านะครับก็เป็นรุ่น E นะครับ Toyota Hilux Revo ปีสิบแปดนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันคันนี้ถือว่า ก็เป็นนางฟ้าอีกคันหนึ่งเลยเพื่อนๆ เป็นรถของหน่วยงานของธกสนะจะเลอะๆหน่อยนะเพื่อนนะเพราะว่าใช้ตาม ท้องไร่ท้องนาวิ่งนะครับ ตรวจวิ่งเยี่ยมเขาเรียกนะตรวจการ นะครับตามพื้นที่เกษตรกรเนาะ ทั่วประเทศเลยก็ นี่คือรถอีก คันหนึ่งที่ ผมอยากเต็มใจนำเสนอเพื่อนๆว่าเป็นรถที่ สวยคันหนึ่งเลยนะครับ Hilux Revo ตัว E นะเพื่อนนะ สภาพภายนอกผมบอกเลยคือเดิมๆมากนะครับมีลักยิ้มนิดหน่อยนะ มีนิดหน่อยแล้วก็ในส่วนของ เจ้าตัวเขาเองเนี่ยเป็นรถที่นะฮะ เพื่อนๆดูรถสะอาดมากครับ ดูครับกุญแจสำรองครบเลยกุญแจหลักได้สองดอกนะเพื่อนนะ แล้วก็คันนี้วิ่งอยู่ประมาณแสนสองเอ้ยหนึ่งแสนกับหกพันนะ หนึ่งแสนกับหกพันกว่ากิโลอ่านี่ครับ นี่ครับก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากนะเพื่อนแล้วที่สำคัญคันนี้มีกล้องมาด้วยนะกล้องบันทึกหน้า รุ่นนี้เป็น นะครับ เดินหน้าห้าสปีดนะเพื่อนนะก็เป็นเครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบม้า สามร้อยห้าสิบแรงบิดนะอ่ามาดูเอกสารนิดนึงกันเพื่อนนะ ปีสิบแปดนะครับนี่คือแล้วก็ ต่อภาษีไปเรียบร้อยหมดนู่นเลยเก้ามีนาปีหน้าเลยเพื่อน เครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบม้า ลำดับที่หนึ่งเช่นเคยนี่ครับเพื่อนๆครับ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับและตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ตลาดมือสองหากันละว่อนเลยสภาพนี้นะเพื่อนนะเบาะเป็นเบาะผ้าใยสังเคราะห์นะครับสีดำ พวกนี้ไม่เก็บกลิ่นไม่เก็บฝุ่นนะเพื่อนสมัยนี้มันเป็นเบาะแบบนี้แล้วนะครับ ก็มาดูภายหลัง ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ ก็สะอาดกริบเลยเพื่อนการใช้งาน ผมว่า ใช้ไม่เยอะ หมายถึงนั่งกันไปไม่กี่คนนะครับน่าจะคนเดียวด้วยซ้ำนะดูเบาะครับไม่ช้ำและไม่มี ไม่มีรอยเหี่ยวย่นของลาย เจ้าตัวลายถักของ เนื้อเบาะเลยและที่สำคัญฮะผ้าสักหลาดข้างบนฮะ สะอาดมากกันเพื่อนกริบเลยไม่มีเลยไม่มีไม่มีรอย หยดน้ำไม่มีคราบน้ำกาแฟให้เห็นเลยเนาะ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนนะที่ผม แนะนำเพื่อนๆที่ถามเข้ามาเนาะในส่วนของเจ้าตัว กระบะกระบะกระบะอ่ะดูฝาหน้ากันนิดนึงว่าเป็นยังไง รถเพิ่งเข้ามาเพื่อนๆก็เลยรีบรีวิวให้เผื่อใครหาอยู่จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น คันนี้ยังไม่มีใครจองนะเพื่อน ขนาดยางก็จะเป็น สองหนึ่งห้า หกสิบห้า อาร์ สิบหก นะ คันนี้ยางอุ้ยปียี่สิบสอง ยางปีเดียวเพื่อน คุ้ม บอกได้เลยว่าคุ้มอย่างเดียวคันนี้โอ้ว้าว อ่ะคานเดิมครับ ดูน็อตครับเพื่อนๆ ไม่ได้ขยับเลยนะ น้ำมันเบรกใสๆนะครับ เห็นไหมฮะ สภาพเครื่องอาจจะวิ่งตามท้องไร่ท้องนาหน่อยเพื่อน ฝุ่นเยอะเลย เพจหมุดเดิมนะครับ แบบนี้เลยเพื่อนๆ อ่ะ มาดูอัปเดตราคากันนิดนึง ราคาตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นสี่ประตูตัวเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาปีสิบแปดเนี่ย ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเพื่อนนะ ก็ใครสนใจก็รีบทักเข้ามา ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เช่นเคย หนุ่มน้ำมนต์คนไม่นายคนเดิมรอรับสายอยู่ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ